ใครๆก็เตือนว่าอย่าเล่นกับของต่ำ แต่เธอไม่เคยเชื่อ เมย์เป็นหญิงสาวที่ตัดใจจากแฟนเก่าไม่ได้ เธอเดินตลาดมืด แล้วสะดุดตากับขวดแก้วเล็กๆใส่น้ำขุ่นข้น สลักยันต์รอบปากขวด แม่ค้ากระซิบว่า น้ำมันพราย ของแรง อย่าได้ใครก็ต้องได้ คืนนั้น เมย์จุดธูปป้ายหยดน้ำมันลงบนเสื้อแฟนเก่าที่เก็บไว้ เธอภาวนาให้เขากลับมา หัวใจเต็มไปด้วยความหวัง แต่แทนที่จะฝันหวาน เธอกลับสะดุ้งตื่นทุกคืน เพราะมีเงาผู้ชายยืนกอดอกที่ปลายเตียง จ้องมองเธอเขม็ง ไม่พูด ไม่ไหวติง ตอนแรกเธอคิดว่าคงเพ้อ แต่เงานั้นชัดเจนขึ้นเรื่อยๆ จนเห็นดวงตาขุ่นมัว ไร้ชีวิต และรอยแผลเหวอะหวะบนลำคอ กลิ่นคาวคุ้งอบอวลทุกครั้งที่มันปรากฏ เมย์เพิ่งเข้าใจในคืนที่ห้องเย็นจนหายใจไม่ออก ผู้ชายคนนั้นไม่ใช่แฟนเก่าของเธอ แต่เป็นเจ้าของเดิมของน้ำมันพราย ชายที่ถูกฆ่าฝังไปพร้อมพิธีกรรมสยอง เขาไม่ได้กลับมาเพราะรัก แต่กลับมาเพราะเธอไปปลุกให้เขาตื่นอีกครั้ง